มักหลายตินั่ง นั่งทับตีนคนน่ะ ดากใหญ่ใหญ่มึงน่ะ หือ ทุกครั้งเลยมึง มานี่ มาใกล้ มาใกล้เร็ว มานี่ มานี่ เร็ว ตาย มึงตาย เจอจุดอ่อนมึงแล้ว เกาอีก เกาอีก <laughs> นี่ ปลอกคอต้องใส่แบบเหล็ก แบบนี้ค่อยเอาอยู่ดึงรัดคอ มันสู้แรงบ่ไหวดอก ไปนอนตากแดดพู้นไป เร็ว